สวัสดีค่ะ วันนี้แม่พลอยก็มานำภาพสวยๆ งามๆ วัดปัญญาธารามนะคะ อำเภอหนองเสือ จังหวัดปทุมธานีนะคะ เพื่อนๆคะ ตอนนี้แม่พลอยกำลังจะเดินทางไปที่เจดีย์นะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างด้านในนะคะ วันนี้ก็แม่พลอยมาเที่ยวตรงนี้ ก็สวยงามมากเลยนะคะเพื่อนๆ แม่พลอยบอกได้เลยว่าสวยงามมากๆจริงๆนะ เพราะว่า รอบบริเวณวัดก็สวยงามนะคะ ตอนนี้แม่พลอยกำลังจะเดินเข้าไปใน ที่เจดีย์นะคะ เพื่อไปชมภาพสวยๆงามๆณ ที่ นี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นศูนย์ พุทธ แม่จะเข้าไปชมด้านในชม ผลิต ชมที่ภาพเขียน เหมือนกับสมจริง ที่ฝาผนังทุกๆห้องนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นรอบบริเวณ วัดนะคะ ดังนั้นนะแม่พลอยก็ เข้ามาด้านในแล้วนะจ๊ะ มาดูด้านในที่ว่า ตกแต่ง เขียนภาพ ดังสมจริงและมีจิตวิญญาณ ที่ให้เราดูแล้ว ประทับใจ และสวยสดงดงาม ดูสิคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆนะ สวยจริงๆค่ะแม่พลอยบอกใครอยากไปเที่ยวก็อย่าลืมเข้าไปชมนะคะ ห้องนี้นะคะ ตอนนี้แม่พลอยยังไม่ได้เข้าไปที่เจดีย์นะ อันนี้แม่พลอยแค่มาศูนย์พุทธ แม่อ่านก็ไม่ออกหรอกนะ เออ เพราะว่า แม่ไม่ได้เรียนหนังสือนะคะ ก็จะอ่านออกเป็นบางตัวเนี่ย สวยสดงดงามจริงๆนะคะ บริเวณเนี่ย นะ เพราะว่าแม่พลอยก็ไปครั้งแรกไปตามโซเชียลนั่นเองค่ะ เพื่อนๆค่ะ สวยไง ถ้าใครว่าสวยก็คอมเมนต์บอกแม่พลอยด้วยนะว่าที่ภาพเขียนไว้ฝาผนังคือ ดั่งสมจริงจริงๆนะคะ คือสวยสดงดงามจริงๆค่ะ อยู่ไม่ไกลนะคะ ก็ขับรถไปแม่พลอยก็อยู่ปทุมธานี ขับรถไปก็ ประมาณ สองชั่วโมงเองนะคะ ก็ไปเที่ยววัด อัม อัมพุ วนารามอะไรประมาณนี้แหละ แล้วก็แม่พลอยก็เลยไปวัด หลวงพ่อปัญญานี้นะคะ ก็คือไปดูก็สวยจริงๆนะคะ เป็นบุญตาของแม่พลอยได้มาเห็นแบบว่าภาพแค่ภาพวาดอะ สมจริงมากๆ นี่ก็องค์สมเด็จโตนะคะ แล้วก็พระพุทธเจ้า แล้วก็เจดีย์ ทำออกมาออกแบบมานี่คือสวยจริงๆค่ะ พี่น้อง ใครว่าสวยงาม ก็อย่าลืมไป เที่ยวไปส้ม ไป พาครอบครัว ไปชมบรรยากาศ ในศูนย์พุทธ พุทธะพุทธอะไรเนี่ย ประมาณเนี้ย ใครฮู้ก็คอมเมนต์มาเดียวนะแม่พลอยอ่านบ่ออกเด้อบอกตามตรงเลยบ่ได้เรียนหนังสือเด้